จ้า สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนนะคะเนาะ มื้อนี้พวกเฮาครอบครัวอีสานนอนนา ก็สิได้พาพ่อแม่พี่น้องย่างชมบรรยากาศอยู่ทุ่งนาเนาะค่ะเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ บรรยากาศตอนเช้ากันหมอกหลายดิพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เนาะค่ะเนาะอยู่ทางหนองคาย หมอกหลายหลายพ่อแม่พี่น้อง ตะเว็นกำลังขึ้นค่ะครับ เห็นบ่ค่ะเพิ่น โอ้ตะเว็นลูกสวยแท้พ่อแม่พี่น้องเนาะ ตะเว็นกำลังจะขึ้น ทางหนองคายอากาศพอดีเลยค่ะมื้อนี้แต่เมื่อวานเอาดิค่ะเมื่อคืนบ่ได้ห่มผ้าเนาะค่ะเนาะ ห่มตอนสิแกล้งนี่ละพ่อแม่พี่น้องเอ๋ย แม่บ้านสิพาไปส้มมะอือเนาะค่ะเนาะ ว่าหน่วยใหญ่ไปเนาะบ่ได้ย่างมาเบิ่งตะหลายมื้อแล้ว มื้อนี้ดอกเหลียงเอ้อฮื้อค่ะ ดอกเหลียงเอ้อฮื้อเลย โอ้ยลูกใหญ่แล้ว สิประมาณนี้แหละค่ะ กำลังลูกใหญ่เนาะค่ะเนาะ กะอันถ้ามันแจงกันหน่วยราคาพอดีค่ะทุกๆคน หน่วยราคาพอดีเลย ห้อยไก่มาเคลียร์บ่นี่ ไก่ออกคอกมาเคลียร์บัก แม่บ้านตัวนี้ ข้าวโพดกำลังแก่เนาะค่ะเนาะหมู่บ้านนี่แม่บ้านก็ไปหักมาต้มต้มนึ่งค่ะ <laughs> ข้าวโพดข้าวเหนียวค่ะข้าวโพดข้าวเหนียว อันว่าแม่นพ่อบ้านเราอันนึกว่าแม่นนั่น ข้าวโพดซุปเปอร์ ข้าวโพดเหลืองซุปเปอร์ว่าซั่น เราตั้งใจซื้ออันซุปเปอร์มาปลูก เอาไปเอามาเป็นนั่นข้าวโพดข้าวเหนียวเนาะค่ะเนาะ ไปค่ะแม่บ้านสิพายางไปเบิ่ง ก็สิประมาณนี้แหละค่ะนี่ได้ห้อยแม่บ้านมาหักไปต้มเมื่อวานนี่ สิหอบไปให้ลูกๆกินอยู่ถ้าได้หอบอยู่เนาะค่ะเนาะ ข้าวโพดข้าวโพดปลูกไว้ก็พอได้ เก็บต้มอยู่ค่ะ กำลังงามนะคะเนาะ เพิ่นก็สิบ่สมบูรณ์ปานใดดอกค่ะเพราะว่าที่แรกบ่ได้กินน้ำพ่อแม่พี่น้อง บ่ได้ขึ้นน้ำให้เพิ่น ก็สิประมาณนี้แหล้วเนาะค่ะเนาะเฮาปลูกตามกระเยิ่ม <laughs> ได้กินก็ว่าไข่แล้วเนาะค่ะเนาะ ก็มีต้นละฟักสองฟักนี่แหละค่ะ ปลูกเล่นตามกระเยิ่มก็ได้กินกับไข่อยู่เนาะค่ะเนาะ แตงโมก็กำลังเบิดหน่วยค่ะ แตงโมกำลังเบิดหน่วย เพราะว่าเพิ่นเริ่มสุกแล้ว เมื่อวานเริ่มละจะว่าสุกเบิดแล้วพ่อแม่พี่น้อง <laughs> สุกเบิดแล้วเนาะค่ะเนาะเด็กน้อยเก็บกิน ก็เหลือบ่หลายเนาะค่ะเนาะแตงโมก็ได้ เพราะว่า มันแดดไหมคะพ่อแม่พี่น้องแดดเมื่อวาน แดดเมื่อวานนี่โอ้แดดคักแดดเนี่ย เพราะว่าใบเพิ่นกำลังลวกกำลังเหี่ยวเนาะค่ะเนาะ แดดคักแดดแน่เฮาปลูกเฮาบ่ได้ห่มผ้า ปลูกไว้กินซื่อๆพ่อแม่พี่น้องบ่มีสารหยังดอกบ่มี ปลอดสารเนาะค่ะเนาะ บ่ได้ฉีดยาจากแนวหรอกค่ะบักอื้อแล้วก็ข้าวโพดแล้วก็แตงโมก็บ่ได้ฉีดเนาะค่ะเนาะ สิแม่นสุกก็ดีเนาะหน่วยนี่เบิ่งทรง เหลียงอ้อยม้อยแน่แล้ว ทางบ้านพ่อแม่พี่น้องเป็นจั่งใดเนาะค่ะหนาวบ่เนาะค่ะมื้อนี้ วันนี้วัน ศุกร์ แล้ววันที่หวยออกแม่นบ่เนาะมื้อนี้พ่อแม่พี่น้อง ขอให้ทุกคนโชคดีเด้อค่ะเด้อ ในบ้านก็สิได้พาพ่อแม่พี่น้องย่างชมบรรยากาศอยู่ทงไฮ่ทงนายามมื้อเช้าจั่งซี้ล่ะค่ะ เสียงไก่ฮ้องแจ๊บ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  พอดี ไอ้ฟ้าเพิ่นก็เอา ควายไปลามแล้วก่อนไปโรงเรียนเนาะค่ะเนาะ ผู้น้องน้องต้นกล้าเพิ่นไปพักแรมท่านได้มาอยู่ค่ะ ไปนอนคืนเมื่อคืนนี่แหละค่ะ <laughs> นอนคืนหนึ่ง สิกลับมื้อนี้แหละเนาะเบิ่งทรงมื้อนี้แหละค่ะ โอ้ตะเว็นขึ้นสูงแล้วค่ะตอนเราเช้าเนาะค่ะเนาะพุ่นน่ะ พวกเฮาครอบครัวอีสานนอนนาก็กราบขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนเด้อค่ะเด้อที่เข้ามาเป็นกำลังแรงใจให้พวกเฮาเสมอมาเนาะค่ะเนาะคลิปนี้แม่บ้านก็สิขอลาพ่อแม่พี่น้องไว้ส่ำนี้กันเด้อค่ะเด้อคลิปหน้าจั่งมาพ้อกันใหม่เนาะค่ะ พวกเฮาครอบครัวอีสานนอนนาก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนร่างกายสุขภาพแข็งแรงร่ำๆรวยๆกันทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้แม่บ้านก็สิได้กล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีเด้อค่ะเด้อ